ดาวอาทิตย์นะคะเป็นดาวโคจรในแบบรายเดือนนะคะสำหรับในรอบนี้ก็จะย้ายภพเรือนวันที่ 14 พฤษภาคมนะคะ ใน1เดือนจากนี้นะคะ ดาวอาทิตย์ของชาวมังกรจะเข้าสู่ภพเรือนใดนะคะ จะส่งผลโดดเด่นในด้านไหนบ้างไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะ ท่านใดที่ลัคนาราศีมังกรรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 มกราคมถึง 14 กุมภาพันธ์ก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงชะตาฝากกดติดตามนะคะ ดาวอาทิตย์ของชาวมังกรนะคะ เป็นเจ้าเรือนมรณะนะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงนะคะ รวมทั้งเป็นลักษณะเรื่องของการจบลงของอะไรบางอย่างได้นะ ช่วงนี้จึงเป็นจังหวะที่ชาวมังกรนะคะ ดาวอาทิตย์เข้าสู่ภพเรือนริเริ่มสิ่งใหม่ ดังนั้นช่วงนี้เป็นความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านจากสิ่งเก่าไปสู่สิ่งใหม่ๆนะ หรือว่าเป็นช่วงที่ชาวมังกรนะคะ ก็มีไอเดียโปรเจกต์โครงการนะ หรือจะมีการเปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ๆเกี่ยวข้องกับการงานการค้าเกิดขึ้นนะคะ บางท่านมันก็หมายถึงการทดลองริเริ่มนะ บางคนก็ทดลองเรื่องของผลิตภัณฑ์ใหม่ ทดลองเรื่องของแนวความคิดหรือได้ลงมือทำสิ่งที่อยากทำมานานแล้วก็ได้นะ เนื่องจากองค์ประกอบหลายส่วนก็บีบบังคับให้ต้องมาริเริ่มอะไรในช่วงนี้นะคะ สำหรับดาวอาทิตย์นะคะ ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของเดินทางก็ได้ ช่วงนี้ก็จะมีจังหวะเดินทางธุระปะปังได้นะคะ นอกจากนี้ในภพเรือนปุตตะยังหมายถึงเรื่องลูกหลานบริวารนะคะ การเปลี่ยนแปลงใดๆมันก็อาจจะมีเหตุมาจากเรื่องลูกหลานบริวารใกล้ตัวในบ้านได้ด้วยเหมือนกัน อย่างไรก็ดีภพเรือนนี้นะคะ ก็จะเป็นภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรที่แปลกใหม่ไปจากเดิมนะคะ มีแนวโน้มว่าชาวมังกรก็จะได้เข้าสู่สังคมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคนต่างวัยมากขึ้น โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับ รุ่นน้องรุ่นเด็กนะ หรือช่วงนี้นะคะ มีจังหวะที่จะต้องเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับบริวารลูกหลานมากขึ้นนะ อาจจะเนื่องด้วยเป็นจังหวะเปิดเทอมนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่มีโครงการหรือทำงานมักจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนที่ศักดิ์ต่ำกว่านะคะ สำหรับดาวคู่นี้นะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับภพลาภะ ดังนั้นในส่วนหนึ่งนะคะ ก็อาจจะมี ลาภผลนะจากเรื่องการ หยิบจับทำสิ่งใหม่ ก็คือมีช่องทางผลกำไรนะคะ บางอย่างเนี่ยได้กำไรดีนะ เรียกว่ามีช่องทางหาเงินหาทองนะคะ เรื่องของการซื้อถูกขายแพง มีจังหวะเฮงทางการค้าปะปนอยู่ในช่วงหลังดาวอาทิตย์ย้ายนะคะ อย่างไรก็ดีมันก็จะเป็นเชิงได้มาแล้วก็มีเหตุให้ต้องจับจ่ายโดยเฉพาะภาระส่งเสียเลี้ยงดูช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงจับจ่ายใช้สอยทั้งเรื่องลูกหลานบริวารนะคะ บางท่านเป็นเรื่องสัตว์เลี้ยงนะ หรือบางท่านก็คือใช้เงินเพื่อการลงทุนต่อเนื่องได้สำหรับหน้าที่การงานของชาวมังกรนะคะ จะดีขึ้นนะในหลังวันที่ 21 พฤษภาคมนะคะ เรียกว่าช่วงประมาณท้ายๆเดือนพฤษภาคม ดวงดาวจะทยอยเข้าไปอยู่ในภพเรือนปุตตะของชาวมังกรถึง 5 ดวงด้วยกันนะคะ ดังนั้นเมื่อมีดาวไปรวมอยู่ดาวศุกร์เนี่ยจะได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ส่งผลดีในเชิงความเสถียรมั่นคงในเชิงการงาน เรียกว่าหากการงานที่ผ่านมามันดูยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มีความเป็นประก็คือ ไม่แน่นอนนะคะในช่วงท้ายพฤษภาคมนะถือว่าเรื่องงานก็จะกลับมามีความสม่ำเสมอขึ้นนะคะ เรื่องของการลงทุนหรือริเริ่มนะมันก็จะผลิดอกออกผลในช่วงประมาณท้ายเดือนเช่นเดียวกันเนื่องจากดาวศุกร์นะคะ เป็นเกษตราธิบดีในภพเรือนปุตตะก็คือเป็นจังหวะทำกำไรสม่ำเสมอนะคะมีการงานหรือว่าภาระหน้าที่รับผิดชอบที่เสถียรอยู่ในช่วงระยะเวลาโดยประมาณ1เดือนนะเนื่องจากดาวศุกร์มีกำลังที่ค่อนข้างมั่นคงนะคะมีเรื่องของโชคดีนะจากเรื่องของอาหารการกินของใช้ของสวยงามนะคะหรือว่า ได้รับข้าวของฝากได้นะเนื่องจากดาวศุกร์ก็เป็นตัวแทนเรื่องต่างๆเหล่านี้นะคะ ดาวศุกร์นะคะจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนปุตตะเรียกว่าจะไล่เลี่ยกับดาวพุธนะกลายเป็นคู่ดึงดูดทางดวงดาวนะในเชิงเรื่องของอัธยาศัยไมตรีนะคะความนิยมชมชอบในแวดวงปุตตะก็คือคนต่างวัยนั่นเองนะเรียกว่าชาวมังกรนะคะจะมีความโดดเด่นในเชิงเป็นที่พึ่งนะของคนรุ่นเด็กรุ่นน้องนะหรือช่วงนี้นะคะ คนต่างวัยจะเข้ามาหาชาวมังกรนั้นเนื่องจากมันมีเสน่ห์ดึงดูดทางดวงดาวนะคะใครที่ทำงานในเชิงกลุ่มแวดวงเยาวชนเด็กวัยรุ่นเนี่ยลักษณะนี้ถือว่าดวงดาวจะส่งเสริมให้คุณมีความโดดเด่นขึ้นมาเป็นพิเศษนะคะนอกจากนี้ความสัมพันธ์ในเชิง ลูกหลานนะหากที่ผ่านมามันดูห่างเหินหรือว่ามีความไม่ใกล้ชิดนะคะเมื่อดาวคู่นี้มาอยู่นะก็ส่งผลให้บรรยากาศในบ้านครัวเรือนการปกครองพูดคุยในเชิง ลูกหลานบริวารเนี่ยมันก็ดีขึ้นด้วยนะคะเมื่อดาวถึง5ดวงนะคะไปอยู่ในภพปุตตะนะคะฝั่งตรงข้ามก็คือภพลาภะดังนั้นชาวมังกรก็จะมีโชคลาภหลายอย่างนะเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง จังหวะหยิบจับทำกำไรรวดเร็วนะคะงานการขยับดีขึ้นนะคะเสน่ห์นิยมการได้รับการตอบรับในเชิงเข้าสังคมใดๆช่วงนี้ก็จะ โดดเด่นขึ้นมานะคะเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะหากที่ผ่านมามีปัญหาเรื่อง เดินหน้าทางการวิ่งเต้นต่างๆเนี่ยมันชักช้านะหรือว่าไม่ค่อยมีประสิทธิภาพกับงานประเภทการสื่อสารการพูดนะคะก็ถือว่าจะเป็นจุดที่ดีขึ้นนะนอกจากนี้นะคะมีโชคบางอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องข่าวคราวนะการติดต่อเอกสารวิ่งเต้นต่างๆก็ถือว่าอาจจะมีข่าวดีได้นะคะ โชคลาภประเภทลาภลอยนะคะช่วงนี้จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องงานเรื่องคนต่างวัยนะคะ อาจจะเป็นจังหวะหยิบจับทำกำไรรวดเร็วนะบางครั้งมีคนมาช่วยเหลือผลักดันนะให้เราได้เงินเร็วขึ้นนะคะมีช่องทางทางการเงินเกิดขึ้นหลายด้านหลายทางนะหากใครมีหลายสาขาอาชีพที่ทำอยู่นะคะนอกจากนี้นะคะดาวพระเกตนะคะอยู่ในภพเรือนการเงินของชาวมังกรนะถือว่าเรื่องของพลังที่มองไม่เห็นนะก็มีจังหวะผลักดันด้วยนะคะเมื่อดาวไปรวมตัวกันอยู่ในภพเรือนปุตตะหลายดวงนะคะในช่วงท้ายเดือนไปแล้วก็อาจจะมีจังหวะ เก็งกำไรนะได้เงินจากเรื่องการลงทุนนะคะมีจังหวะได้เงินแบบรวดเร็วบางทีก็คาดไม่ถึงนะก็จะมีจังหวะคว้าเงินก้อนได้สำหรับชาวมังกรบางท่านนะคะกับดาวคู่ธาตุลมนะคะช่วงนี้ก็จะมีอยู่ในภพเรือนสหัชชะได้นะเป็นจังหวะเรื่องของการ มีลาภผลเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านเรื่องรถนะคะบางท่านที่ใช้รถทำมาหากินนะช่วงนี้อาจจะมีจังหวะงานด่วนงานรีบนะคะหรือว่า งานที่เข้ามาบางทีมันไม่ค่อยให้เวลาเตรียมตัวมากนะก็จะเป็นลาภในเชิงด่วนๆแบบนี้ได้นอกจากนี้มันหมายถึงเดินทางระยะสั้นเที่ยวไปเที่ยวมาก็ได้เหมือนกันสำหรับชาวมังกรนะคะหลังดาวพฤหัสย้ายนะคะถือว่าจากเดิมนะที่จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับครัวเรือนค่อนข้างมากนะคะก็จะเข้าสู่ภพเรือนสิ่งใหม่นะดังนั้นชาวมังกรก็อาจจะ มีจังหวะชีวิตนะที่ไปพบเจอสิ่งใหม่มากขึ้นนะคะมีเหตุให้ต้องโฟกัสหรือว่าไปทุ่มเทกับอะไรที่เพิ่งริเริ่มรวมไปถึงชีวิตอาจจะต้องมุ่งไปยังเรื่องของลูกหลานเรื่องบริวารนะคะเรื่องของการเกี่ยวข้องกับการลงทุนอะไรใหม่ๆได้ด้วยนะเรียกว่าเป็นจังหวะชีวิตใหม่ๆจากนี้1ปีของชาวมังกรนะคะรับดาวนะคะไปรวมตัวกันหลายดวงนะคะส่งผลกับเชิงความสัมพันธ์ได้ด้วยนะชาวมังกรช่วงนี้นะคะ มีลักษณะการ connection ใหม่ๆเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นทางสังคมทางการงานนะหรือแม้แต่เรื่องการคบหาความสัมพันธ์นะคะช่วงนี้อาจมีความคืบหน้าในการคบหาดูใจรวดเร็วเป็นพิเศษนะคะโดยเฉพาะกับเรื่องของคนที่อายุแตกต่างนะหรือมีไลฟ์สไตล์ชีวิตไม่เหมือนกันนะช่วงนี้อาจจะไปถูกอกถูกใจใครได้ง่ายนะเนื่องจากดาวคู่เสน่ห์นะคะก็ไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องของการคบหาการริเริ่มความรักใหม่หรือแม้แต่เรื่องของการเข้าสังคมใหม่ๆของชาวมังกรนะคะก็ขออวยพรนะให้ช่วงนี้ชาวมังกรก็เป็นจังหวะที่ได้พบเจอสิ่งเจริญหูเจริญตานะคะอะไรที่น่าเบื่อซ้ำซากหรือว่ารู้สึกเบื่อหน่ายกับอะไรเก่าๆเดิมๆนะเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะที่ชีวิตก็อาจจะพบเจอสิ่งใหม่ๆโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตรวมทั้งขอให้ได้หยิบจับรับเงินก้อนกันทุกท่านนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ